สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีครับ ผมชื่อต้นกล้าครับ ผมเป็นเด็กผู้ชายนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมะลิค่ะ หนูเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ
เอ๊ะมะลิ เมื่อสักครู่นี้คุณครูเปิดเพลงอะไรให้ฟังนะ ต้นกล้าจำไม่ได้เลย
อ๋อ แต่ว่ามะลิจำได้นะ มีเพลงมีชื่อว่า สวัสดีตอนที่เราเจอกันนั่นเอง
เออใช่ใช่ใช่ต้นกล้าจำได้แล้ว เมื่อพบกันเราต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนั่นเอง แต่เอ๊ะถ้าเป็นผู้หญิงต้องพูดว่ายังไงล่ะมะลิ
ถ้าเป็นผู้หญิง เราต้องพูดว่า สวัสดีค่ะ เอ๊ะต้นกล้าเป็นผู้ชายต้นกล้าต้องพูดว่ายังไงนะ
ต้นกล้าจำได้ต้นกล้าจำได้ ต้องพูดคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะเพื่อนๆ การกล่าวคำว่าสวัสดี เป็นการทักทายกันนะคะ เอ๊ะเวลาต้นกล้าไปพบผู้ใหญ่ ต้นกล้าต้องทำยังไงนะ
ต้นกล้าก็ต้องบอกว่าสวัสดีครับแบบนี้ไง แต่ถ้ามะลิไปเจอเพื่อนๆมะลิจะบอกว่ายังไงล่ะจ๊ะ
มะลิก็จะบอกกับเพื่อนๆว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และถ้าเกิดแล้วเมื่อต้นกล้าไปพบกับคุณครูล่ะ ต้นกล้าจะพูดว่ายังไงนะ
ต้นกล้าก็จะพูดว่าสวัสดีครับแบบนี้นี่ไง แล้วเพื่อนๆล่ะ เพื่อนๆจะพูดว่าอะไรนะ
ใช่แล้ว งั้นเดี๋ยวต้นกล้ากับมะลิจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการกล่าวคำทักทายกันเลยค่ะ
เราไปดูกันเลย
ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาสวัสดีพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะแนะนำก่อนค่ะท่าแรกนะคะ ให้เด็กๆนำมือค่ะ มาพนมไว้บนหน้าอกของเด็กๆเลยนะคะ เราก็จะสังเกตว่าเหมือนดอกบัวตูมเลยใช่ไหมคะเด็กๆ จากนั้นท่าที่สองค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆ ก้มศีรษะลงค่ะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายพูดว่าไงคะคุณครูตุ๊ก
สวัสดีครับ
ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงพูดว่า สวัสดีค่ะ ทำได้กันไหมคะเด็กๆคะ
เดี๋ยวเราลองมาทำพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆคะถ้าเด็กๆทำได้แล้ว อย่าลืมนะคะ คุณครูเมย์ฝากให้เด็กๆทำเป็นคลิป ส่งให้คุณครูเมย์และคุณครูตุ๊กได้ชมกันบ้างนะคะ
ค่ะครูตุ๊กจะรอชมนะคะวันนี้คุณครูขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ไปก่อนนะคะ
จ้ากลับบ้านดีๆอย่าไปทะเลถลายที่ไหนนะ
ค่ะ
เย้
เย้เลิก
เย้
เลิกเรียน
เรียน
เลิกเรียนแล้ววู้
แล้ว โอ้ยดีจังเลยวันนี้ไม่มีการบ้านนะ
ชอบใจสินะ
โอ้ก็แน่นอนล่ะจะได้ออกไปวิ่งเล่นได้สบายใจยังไงเล่า
งั้นวันนี้เราเจอกันที่เดิมนะตกลงนะ
ได้เลยอีกชั่วโมงเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดีครับคุณคร
คุณครู
ู
ู
สวัสดีจ้าทุกคนกลับบ้านดีๆนะจ๊ะเจอกันพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
ครับ
แล้วกิฟฟี่ล่ะ
วิ่งมาแล้ว นู่นนะ
รอด้วยรอด้วย
อ้าว กิฟฟี่ทำไมไม่สวัสดีคุณครูก่อนกลับบ้านล่ะ
แล้วทำไมต้องสวัสดีด้วยล่ะ
อ้าวก่อนกลับบ้านเราก็ต้องสวัสดีคุณครูสิ
ไม่เห็นต้องสวัสดีเลย ยังไงพรุ่งนี้เราก็ต้องเจอคุณครูอยู่แล้ว จะสวัสดีทำไมน่าเบื่อจะตาย
คือ คนเราเจอกันหรือลาจากกันก็ต้องทักทายกันด้วยการสวัสดีทั้งนั้นแหละ อีกอย่างการสวัสดีก็เป็นการแสดงความเคารพที่เด็กพึงกระทำต่อผู้ใหญ่ด้วยนะ
ใช่แล้วสวัสดีพ่อแม่ก่อนไปโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านสวัสดีคุณครูที่โรงเรียนแล้วก็หลังเลิกเรียนสวัสดีผู้ใหญ่ที่เรารู้จักเจอเพื่อนกันก็สวัสดีทักทายกัน
อีกอย่างนะการสวัสดีการยกมือไหว้แสดงถึงความมีมารยาทและความอ่อนน้อมถ่อมตนของคนทำด้วยล่ะเป็นอุปนิสัยที่ดีที่น่ายกย่องชื่นชม
เฮ้ยฉันสงสัยอยู่อย่างนึงอะไทกี้ทำไมเวลาพวกเราเจอกันไม่เห็นต้องยกมือไหว้กันเลยอะ
จริงด้วยสิ พวกเราเจอกันทีไรก็แค่ทักทายกันธรรมดา ในเมื่อเจอพ่อแม่กับคุณครูต้องยกมือไหว้ แล้วทำไมพวกเราไม่ยกมือไหว้กันเองด้วยล่ะ
กับผู้ใหญ่อะเราต้องยกมือไหว้ทุกครั้ง เพราะถือว่าเป็นผู้ที่มีอาวุโสกว่า อย่างเช่น พ่อ แม่ หรือว่าคนที่มีอายุมากกว่าเรา
แต่กับเพื่อนนะจะยกมือไหว้หรือไม่ต้องไหว้ก็ได้ เพราะว่าอยู่ในระดับเดียวกัน ขึ้นอยู่กับโอกาส
แล้วคนอายุอ่อนกว่าล่ะ เช่น น้องชายน้องสาว
ถ้าเขายกมือไหว้เรา เราก็ไหว้ตอบเขาก็ได้ เหมือนอย่างเวลาที่เรายกมือไหว้คุณครู คุณครูก็จะยกมือไหว้ตอบเรา ถือเป็นมารยาทที่ดีงาม แล้วก็เป็นการให้เกียรติเราอย่างหนึ่งด้วยนะ
ที่สำคัญนะ ต้องไม่เบื่อที่จะไหว้หรือสวัสดีทักทายผู้อื่น เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่คนเราพึงกระทำต่อกัน
ฉันเข้าใจแล้ว การไหว้สวัสดีมีความหมายที่ดีอย่างนี้นี่เอง
เอาล่ะ ต่อไปนี้ฉันจะสวัสดีทักทายพ่อแม่และคุณครูทุกวันเลย วันนี้ฉันต้องรีบกลับบ้านไปสวัสดีพ่อกับแม่ก่อน ฉันไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกัน
สวัสดีครับคุณคร
สวัสดีครับคุณครูู
อ้าว สวัสดีจ้าเด็กๆ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีจ้ากิฟฟี่